สวัสดีครับ ผมก้องนะครับ จาก KOTH Avalanche by Mango E-Sport นะครับ อ่าเป็นแชมป์ประเทศไทยปีล่าสุดครับ แล้วก็เป็นที่ สี่ ของโลกครับ ในรายการ Point Blank International Championship สองพันสิบสี่ ครับผม วันนี้นะครับจะมาสอนการตั้งค่า SteelSeries Engine สาม ครับ ซึ่ง SteelSeries Engine สาม เนี่ยมีมาประมาณ หนึ่ง ปีแล้วครับ แต่ปัจจุบัน มีการอัปเดตซอฟต์แวร์มากมายครับ เดี๋ยววันนี้จะไปดูกันตั้งแต่การตั้งค่าครับผม ก่อนอื่นครับเข้าที่ Website steelseries dot com นะครับ เข้าที่หัวข้อ Support แล้วก็ดาวน์โหลดครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เลือกเมาส์ที่อ่าเลือกเมาส์รุ่นที่คุณใช้นะครับ แต่วันนี้อ่าพี่ก้องนะครับจะมาสอนการตั้งค่าของเมาส์ยอดฮิตครับ SteelSeries Rival ครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ ขอพี่ขอแนะนำว่าเวลาดาวน์โหลดนะครับ แนะนำเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดครับผม พอกดดาวน์โหลดเนี่ยก็ ทำตามขั้นตอนทั่วไปครับผม ก็จะดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ครับ พอดาวน์โหลด SteelSeries Engine สาม เสร็จนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ My Gear ผมคืออุปกรณ์ที่เสียบอยู่ปัจจุบันครับผม เรามาวันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า SteelSeries Rival นะครับ ก็คลิกที่ หัวข้อ SteelSeries Rival ครับผม โดยหลักๆนะครับ มันจะมีทั้งหมด หก ปุ่มครับผม โดยจะมีภาษาอังกฤษกำกับนะครับ บี หนึ่ง คือคลิกซ้าย บี สอง คือคลิกขวา บี สาม คือ scroll เมาส์ บี สี่ บี ห้า เนี่ยไว้สำหรับการตั้งมาโครหรือว่า เซตโปรไฟล์ต่างๆครับผม ส่วน บี หก นะครับ เป็นปุ่มสับเปลี่ยนโปรไฟล์ครับผม สีนะครับจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมด สอง จุดครับ คือจุดแรกคือจุด scroll เมาส์นะครับ หัวข้อแรกคือ Steady นะครับ เป็นการปรับสีครับผม สมมติว่าปรับเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินตลอด หัวข้อที่สองนะครับ เป็น Bleed คือสีกระพริบกระพริบ สามารถเร่งความเร็วหรือว่าทำให้มันช้าลงได้ครับผม หัวข้อที่สามนะครับ เป็นหัวข้อ Color Shift สามารถ เรียกว่าไงสีครับจะจะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครับผม หัวข้อต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อ ซี พี ไอ ซี พี ไอ คือความไวเมาส์นะครับ ยิ่งปรับต่ำนะครับ ความไวเมาส์จะยิ่งช้าครับ ส่วนถ้ายิ่งปรับเยอะๆ ความไวเมาส์จะไวครับ สามารถปรับได้ตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง หกพันห้าร้อย ซี พี ไอ ครับผม หัวข้อต่อไปครับ acceleration นะครับ คือ เมื่อปรับเยอะนะครับ ความไวเมาส์เวลาการสะบัดเนี่ยมันจะไวขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูจากกราฟเนี่ยมันจะโค้งไปขวาบนนะครับผม ส่วน deceleration นะครับ ความไวเมาส์จะช้าลงนะครับ แล้วเวลาเคลื่อนเคลื่อนมาเวลาสะบัดมาทางซ้ายครับ มันจะ curve ลงครับผม หัวข้อต่อไปนะครับ angle snapping ครับผม เป็นหัวข้อที่ เกี่ยวกับการลากเมาส์ครับผม ถ้าปรับปรับเยอะเนี่ย เวลาลากเมาส์ครับจะเป็นเส้นตรงครับผม หัวข้อต่อไปครับเป็น polling rate นะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ค่า ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์ สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ห้าร้อย เฮิรตซ์ จนถึง หนึ่งพัน เฮิรตซ์ครับผม การตั้งค่า SteelSeries Rival โดยทั่วไปก็ประมาณนี้แหละครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนการตั้งค่าแบบขั้นเทพครับ แบบเจาะลึกครับ คือการตั้งค่ามาโครครับผม แต่ พี่ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับน้องๆที่อยากเก่งทางลัดนะครับผม เดี๋ยวพี่จัดให้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ SteelSeries Engine สาม นะครับ ที่ได้ Review ไปเมื่อสักครู่นี้ครับ แต่ผมขอเน้นสำหรับการใช้มาโครไว้สักนิดนึงนะครับ สำหรับการแข่งขันนะครับ ระดับโลกหรือว่าระดับลีกนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ เขาแบนการใช้มาโครนะครับ แต่สำหรับน้องๆที่ต้องการจะเอาไปยิงเพื่อนขำๆหรือเล่นๆนะครับ เพื่อเป็นความบันเทิงครับ ผมก็จัดให้ครับผม สุดท้ายแล้วครับ ผมขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ครับ สถานที่สวยๆจาก CM-Network อุปกรณ์ Gaming Gear จาก SteelSeries โน้ตบุ๊กแรงๆจาก เอ็ม เอส ไอ นะครับ แล้วก็จอสวยๆจาก เอ โอ ซี Thailand จริงๆครับ หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ผมขอฝากทีมด้วยนะครับ KOTH Mango นะครับ กับการแข่งขัน Point Blank ครับ ตลอดทั้งปีครับ และปีถัดไปแล้วตลอดไปครับผม สวัสดีครับ